ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง MA Auto Review วันนี้เราจะพาไปชมรีวิวรถตู้ยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้งในรุ่นปี 2025 กับ Toyota Hiace รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ และไลฟ์สไตล์ของครอบครัวยุคใหม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Hiace 2025 ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงไปมากจากรุ่นก่อนหน้า โครงสร้างภายนอกดูแข็งแรงและทันสมัยมากขึ้นกระจังหน้าถูกออกแบบให้ดูเรียบหรู เสริมด้วยไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนยิ่งขึ้นในทุกสภาพอากาศ ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ดูพรีเมียม พร้อมล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วที่ให้ความรู้สึกมั่นคงหน้าต่างบานใหญ่ช่วยเพิ่มมุมมองให้ผู้โดยสารได้เห็นวิวภายนอกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Toyota Hiace 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 177 แรงม้าแรงบิดที่มากพอสำหรับการขับขี่บนทางลาดชันหรือบรรทุกของหนัก การตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าทำได้ดีเยี่ยม การเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือต่างจังหวัดเป็นเรื่องง่าย ระบบกันสะเทือนหน้าแบบแม็กเฟอร์สัน สตรัทและด้านหลังแบบแหนบซ้อนยังให้ความรู้สึกมั่นคงแม้ในขณะโดยสารเต็มคัน พร้อมระบบเบรก ABS และระบบควบคุมการทรงตัว VSC ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง ภายในห้องโดยสารของ Hiace 2025 ได้รับการออกแบบใหม่หมดให้ดูโปร่ง โล่งและใช้งานง่ายแผงคอนโซลกลางตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพดี มีหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแยกส่วนหน้าหลัง เบาะนั่งมีให้เลือกทั้งแบบ 12 ที่นั่งและ 15 ที่นั่งแล้วแต่รุ่นย่อยเบาะโดยสารด้านหลังสามารถปรับเอนได้ รองรับการเดินทางไกลอย่างสบายในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังยังคงมีความกว้างเพียงพอสำหรับการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกของหรือเดินทางกับครอบครัวใหญ่ สำหรับระบบความปลอดภัยโตโยต้าก็ยังคงใส่ใจเช่นเดิม โดยมีระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และถุงลมนิรภัยรอบคันในบางรุ่นย่อย กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยหลังก็มีให้ในทุกรุ่น สุดท้ายคือเรื่องของราคา Toyota Hiace 2025 มีให้เลือกหลากหลายรุ่นเริ่มต้นที่ประมาณ 1,350,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึง 1,700,000 บาทในรุ่นที่มีอุปกรณ์ครบครันมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับความสามารถและความคุ้มค่าในการใช้งาน สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ที่ทนทานใช้งานได้หลากหลายทั้งในเชิงธุรกิจหรือการเดินทางในครอบครัว Toyota Hiace 2025 ก็ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากที่สุดในตลาดตอนนี้ หากคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากช่อง MA Auto